อธิบายให้เข้าใจ โพสต์เดียวจบ ลุงพลฟีเวอร์มาจากไหน โดยวิสรุตได้โพสต์ไว้ในเว็บไซต์ workpointtoday.com ณ วันที่ 1 กันยายน 2563 ปรากฏการณ์ลุงพลเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจากผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่ จากการให้สัมภาษณ์ของนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา ในรายการหนึ่ง เปลี่ยนเป็นเน็ตไอดอลที่ติด trending อันดับหนึ่งใน YouTube ได้อย่างไร Workpoint Today จะสรุปภาพรวมให้เข้าใจโพสต์เดียว 1. 11 พฤษภาคม 2563 น้องชมพู่ เด็กหญิงวัย 3 ขวบ จากหมู่บ้านกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร หายตัวไปอย่างลึกลับ จากบ้านของตัวเองนั้นทำให้ชาวบ้านมากกว่า 200 ชีวิต ตามหา 3 วัน 3 คืน จนในที่สุด วันที่ 14 พฤษภาคม ชาวบ้านรายหนึ่งไปพบศพน้องชมพู่ อยู่ในสภาพเปลือยกายที่ป่าภูเหล็กไฟ ซึ่งมีระยะทางห่างจากบ้านถึง 2 กิโลเมตร ในการสืบคดี โอกาสที่น้องชมพู่จะวิ่งไปบนเขาเอง ก็เป็นไปได้ แต่ตำรวจก็ยังไม่ตัดข้อสงสัยเรื่องฆาตกรรม คืออาจจะมีผู้ใหญ่พาขึ้นไปที่ภูเขาแล้วฆ่า หรือไม่ก็ฆ่าที่อื่น แล้วนำศพมาอำพรางไว้บนภูเขา 2. คดีนี้มีความน่าสงสัยหลายอย่าง เช่น ในวันเกิดเหตุ ฝากน้องชมพู่ไว้กับพี่สาวอายุ 13 ที่ชื่อสดิ้ง แต่สดิ้งอ้างว่าเผลอหลับไปราวๆ 10 นาที ซึ่งช่วงนั้นเองที่ชมพู่หายไปแล้ว และตำรวจมาสืบค้นภายหลังว่า จริงๆ สดิ้งไม่ได้หลับตามที่อ้าง แต่เล่นแอป TikTok อยู่ ซึ่งภายหลัง นางสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่น้องชมพู่ ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า ตำรวจรู้ตั้งแต่แรกแล้ว ที่แม่ให้โกหก เพราะห่วงความปลอดภัยของสดิ้ง 3. หรือแม้แต่คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องชมพู่ ก็โดนตั้งข้อสงสัยเช่นกัน มีดราม่าว่าทำไมพ่อแม่ถึงไม่ยอมไปล้างหน้าศพลูกในวันสุดท้าย ก่อนชมพู่จะถูกเผา 4. ผู้ต้องสงสัยในหมู่บ้านมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงลุงพล หนึ่งในคนที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่มากที่สุด โดยคุณแม่ของน้องชมพู่มีพี่สาวแท้ๆชื่อป้าแตน สมพรหลาโพ และสามีของเธอชื่อลุงพล ชัยพลวิภา ทั้งสองคนมีลูกชายด้วยกัน ชื่อโอมกับน้ำมนต์ อยู่ชั้นประถมทั้งคู่ 5. ลุงพลมีความสนิทสนมกับน้องชมพู่มาก โดยเฉพาะช่วง1 ปีที่ผ่านมา ที่น้องเตรียมจะเข้าโรงเรียนอนุบาล ได้อยู่ใกล้และคลุกคลีกันบ่อยขึ้น ซึ่งด้วยความสนิทกัน ลุงพลถึงกับพูดขึ้นมาเลยว่า ถ้าอนาคต พ่อแม่ไม่เลี้ยงชมพู่แล้ว ก็จะขอรับเอามาเป็นลูกเอง 6. ท่ามกลางความสงสัยในตัวลุงพล เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่า อย่าเพิ่งปักใจเชื่อว่าใครคือฆาตกร แต่ขอให้รอผลการชันสูตรศพอย่างละเอียดเสียก่อน ดูว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงคืออะไร แล้วค่อยเริ่มสืบสวนไปจากจุดนั้น 7. การชันสูตรศพจะทำการผ่า2 รอบ ครั้งที่ 1 ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในจังหวัดอุบลราชธานี และครั้งที่ 2 จะผ่าที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจในกรุงเทพ ซึ่งตามขั้นตอนต้องใช้เวลาสักระยะอาจได้รายละเอียดครบถ้วนในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม 8. ในระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมที่เจอศพ จนถึงช่วงต้นเดือนกรกฎาคม กินระยะเวลาเกือบ2 เดือน ซึ่งในช่วงนี้ระหว่างที่รอผลชันสูตร ตำรวจในพื้นที่ก็ทำการสืบสวนพยานไปพร้อมๆกัน ซึ่งบรรยากาศในหมู่บ้านกกอก จุดเกิดเหตุ จึงเป็นไปอย่างอึดอัด เพราะคนในหมู่บ้านล้วนแล้วแต่สงสัยกันเอง ว่าใครคือฆาตกรกันแน่ ประกอบกับการที่สื่อมวลชนลงพื้นที่ ถามชาวบ้าน คนนั้น คนนี้ ว่าคิดอย่างไร สงสัยใครหรือไม่ กลายเป็นเพิ่มชนวนความขัดแย้งในชุมชนให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ 9. ตายายของน้องชมพู่ ในระหว่างที่รอการชันสูตร ได้เดินทางไปหาร่างทรงชื่อ หลวงปู่ศรี โดยร่างทรงแปลงเสียงเป็นเสียงเด็กผู้หญิง จนทำให้พ่อแม่เชื่อว่า วิญญาณน้องชมพู่มาเข้าร่างทรง โดยคำที่ร่างทรงพูดคือ พ่อ แม่ โอมมาหรือเปล่า หนูคิดถึงโอมมาก โอมไม่มาหรอ แล้วลุงพลมาไหม ลุงพล ลุงพล 10. การที่ร่างทรงมาว่าอย่างนั้น เพิ่มความสงสัยในตัวลุงพลมากขึ้น จนในที่สุดแม่ของน้องชมพู่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เป้าหมายเบอร์หนึ่งที่มีแนวโน้มจะเป็นฆาตกรมากที่สุด คือลุงพลนี่แหละ ลุงดูรักลูกแม่มากเกินไป ลุงพลชอบพูดว่ารักชมพู่มาก ถ้าเกิดพ่อแม่ไม่เลี้ยง จะเลี้ยงไว้เอง ไม่ได้พูดครั้งเดียว พูดอยู่ตลอดเวลา เราสงสัยลุงพลตั้งแต่ก่อนน้องหายแล้ว สงสัยทำไมรักลูกเรามากเกินไป จนสัญชาตญาณความเป็นแม่ต้องขอดึงลูกคืน เราคิดว่าน้องเป็นเด็กผู้หญิง ลุงก็เป็นเขย เพราะลุงก็มีลูกชายอยู่2 คนด้วย ถ้าให้น้องติดลุงมากเกินไป ก็กลัวอันตราย คุณแม่น้องชมพู่ได้กล่าวไว้ในรายการ 11 กระแสความกดดันจึงไปตกอยู่ที่ตัวลุงพล สื่อสารมวลชนพยายามจับประเด็นว่าลุงพลคือฆาตกรหรือไม่ มีการทำแบบจำลอง นาทีต่อนาที ว่าลุงพลอยู่ไหน ในช่วงที่น้องชมพู่หายไป มีการลงพื้นที่ในหมู่บ้าน ไปถามประชาชนว่าลุงพลมีท่าทีผิดสังเกตอะไรหรือเปล่า 12 ในโลกออนไลน์ก็เพ่งเล็งไปที่ลุงพลเช่นกัน โดยความคิดเห็นหนึ่ง ระบุว่าดูรักเด็กเกินเหตุ ไม่ใช่ลูกตัวเองแท้ๆ ซึ่งลุงพลได้อธิบายในเรื่องนี้ว่า ผมก็อยากรู้ความรู้สึกของคนพูด ทำไมคิดว่าผมแสดง มันไม่ใช่ภาพยนตร์นะ ที่ผมจะทำแบบนั้น ผมไม่อยากจะพาดพิงถึงใคร เพราะเขาไม่ได้มาเจอแบบที่เราเจอ 13 ลุงพลมีความเครียด เนื่องจากโดนคนในชุมชนตั้งข้อสงสัย รวมถึงญาติพี่น้องของฝั่งแม่ชมพู่ ที่เพ่งเล็งทั้งหมด โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่า คิดอยากจะบวชให้น้องชมพู่ แต่ไม่มีวัดไหนรับ เพราะอาจมองว่าตัวเองตั้งใจจะหนีคดี 14 การกระทำเล็กๆน้อยๆของลุงพล กลายเป็นข้อสงสัยของชาวบ้านไปหมด ตัวอย่างเช่น ตอนที่เจอศพน้องชมพู่ และยังไม่มีใครรู้ว่า เจอน้องในสภาพเปลือยกาย ลุงพลหยิบเอาเสื้อผ้าจากบ้านมา เพื่อเตรียมจะใส่ให้น้อง ซึ่งชาวเน็ตก็สงสัยว่า รู้ได้อย่างไรว่าน้องเปลือยอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ลุงพลก็ต้องมาอธิบายว่า พ่อแม่น้องเขาฝากมา เขาแพ็คมาให้ ความเห็นหนึ่งในโลกออนไลน์กล่าวว่า เราว่าลุงพลนี่แหละน่าสงสัยที่สุดตั้งแต่แรก ดูฉลาดมากๆ ดูนิ่ง แต่มีอาการร้อนตัวให้เห็น 15 เกือบ2 เดือนที่ตัวเองถูกสงสัย ลุงพลไม่ได้หนีออกจากพื้นที่ แต่ใช้ชีวิตไปตามปกติ สื่อมวลชนคนไหนถามอะไรก็ตอบ ให้ทำอะไรก็ทำ เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนหลายหน ก็ให้ความร่วมมือทุกครั้ง กลายเป็นช่วงเวลาที่เจ้าตัวมีความกดดันสูงมาก 16 ขณะที่เรื่องการทำงาน อาชีพของลุงพลคือรับจ้างทำไร่ ทำนา ทำสวนยางพารา ถ้ามีชาวบ้านจ้างมาให้ไปช่วย ตัวเองก็ไป แต่หลังจากตกเป็นข่าว ชาวบ้านก็มีความหวาดกลัว จึงไม่มีใครจ้างงาน ลุงพล ป้าแตน และลูกชายทั้งสองคน จึงต้องเอาเงินเก็บในการประคองชีวิตตัวเองไปวันๆ 17 เรื่องชีวิตส่วนตัวของลุงพล ก็โดนสื่อมวลชนชำแหละอย่างละเอียด ชอบทำอะไร ชอบไปไหน แม้แต่เรื่องบนเตียง โดยครั้งหนึ่งมีข่าวว่า ลุงพลฆ่าข่มขืนน้องชมพู่หรือเปล่า เพราะดูห่างเหินกับภรรยาคือป้าแตนมานาน ซึ่งลุงพลต้องออกมาสารภาพว่า ผมไม่มีอะไรกับป้าแตนตั้งแต่ปี 2557 อาจทำให้แม่น้องชมพู่คิดเกินเลย กลายเป็นว่าทุกเรื่องของลุงพลถูกเปิดเผยขึ้นมาให้ทั้งโลกได้รู้ อย่างที่เจ้าตัวก็คาดไม่ถึงเช่นกัน 18 ในตอนนี้กระแสในโลกออนไลน์จึงแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือคนที่ฟันธงไปแล้วว่าลุงพลคือฆาตกรแน่ๆ กับอีกส่วนที่มองว่าลุงพลอาจจะแค่พูดเยอะเฉยๆ ที่ผ่านมาก็ไม่มีหลักฐานเอาผิดอะไรชัดเจน มีแต่การคาดเดากันไปมาล้วนๆ 19 วันที่ 9 กรกฎาคม ใน Twitter มีการติดแฮชแท็ก save ลุงพล จนขึ้นเทรนด์ในประเทศไทย โดยความเห็นหนึ่งระบุว่า ชายคนนี้มีลูกเล็ก และเป็นพ่อคนเหมือนกับคนอื่น แต่เขาโดนกดดันสารพัดทั้งความสงสัยของผู้คน ชาวบ้านต่างๆ และตำรวจ มุ่งหน้าไปเก็บหลักฐานในรถของลุงพล มีการเก็บ DNA อย่างละเอียด แต่ในขณะเดียวกัน ในฐานะญาติก็ต้องช่วยจัดการเรื่องงานศพของน้องชมพู่ไปด้วย ลุงพลแสดงความบริสุทธิ์ใจ ให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ให้ข้อมูลทุกอย่าง แม้จะโดนสอบนานทั้งวัน ทุกวัน วันละหลายชั่วโมง ก็ไม่อาจจะเหนื่อยหรือท้อได้ ลุงพลไม่เอ่ยปากบ่นแม้แต่ครั้งเดียว และไม่ซัดทอดใคร แต่สุดท้ายกลับโดนซัดทอดจากคนในครอบครัวตัวเอง 20 หลังจากรอคอยมานาน 2 เดือนเต็ม ในที่สุด 13 กรกฎาคม เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนคดีได้ออกมาแถลงความคืบหน้า โดยเฉพาะประเด็นผลชันสูตรศพอย่างละเอียด โดยระบุว่าไม่พบร่องรอยข่มขืน ฆาตกรรม และทำร้ายร่างกาย กระเพาะไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่ มีเพียงของเหลวเหลืออยู่เพียง 10 มิลลิลิตร ขณะที่สมองและปอดไม่พบความผิดปกติที่เกิดจากการโดนทำร้าย กะโหลกศีรษะไม่พบการแตกร้าว คอไม่หัก ไม่มีรอยฟกช้ำ อวัยวะเพศไม่มีการถูกละเมิด เยื่อพรหมจรรย์ยังอยู่ครบสมบูรณ์ 21 ปรากฏว่าสาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิต คือขาดอาหารและน้ำจนเสียชีวิต ไม่มีการทำร้ายใดๆเกิดขึ้น ดังนั้นจึงตัดประเด็นเรื่องการฆาตกรรมออกไปได้ เท่ากับว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่จึงมีความเป็นไปได้เหลือเพียง2ทางคือ 1. มีคนจับน้องชมพู่เอามาปล่อยไว้กลางป่า สุดท้ายน้องออกไปไม่ได้ ก่อนจะเสียชีวิตด้วยการขาดอาหารและน้ำ และ 2. คือน้องวิ่งเล่นเข้ามาในป่าเอง ก่อนจะพลัดหลงแล้วสุดท้ายเสียชีวิตเองโดยไม่มีใครทำร้าย 22 ตำรวจสอบปากคำชาวบ้านหลายหมู่บ้าน รวมแล้วมากกว่า 1,000 ปาก มีการตรวจ DNA คนเกี่ยวข้องราว 100 กว่าราย ปรากฏว่าไม่มีใครที่เชื่อมโยงกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปเลย 23 ขณะที่เรื่องกล้องวงจรปิดก็ไม่มีหลักฐานในรอบๆจุดเกิดเหตุ ดังนั้นจึงไม่รู้จะเชื่อมโยงหาคนร้ายได้อย่างไร คำตอบที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด เมื่อดูจากหลักฐานนิติเวชคือน้องพลัดหลงเดินเล่นเข้าไปในป่าเอง ซึ่งจริงอยู่ว่าเด็กวัย 3 ขวบเดินไปคนเดียวในระยะ 2 กิโลเมตร เป็นเรื่องไม่ง่ายนัก แต่จากพยานหลักฐานที่มีตำรวจจึงไม่ตัดประเด็นนี้ออกไป 24 พลตำรวจเอกอชิรวิทย์ สุพรรณเภสัช อดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แสดงความคิดเห็นว่า หมอลงความเห็นว่า ตายเพราะขาดน้ำ เพราะมุกดาหารเป็นดินแดนที่ร้อนที่สุดถึง 40 องศา ยิ่งเดือนพฤษภาคมนี่ร้อนมาก เมื่อน้องชมพู่ตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้น ก็ทำให้เสียชีวิตไป ส่วนหลักฐานว่ามีคนอุ้มไปหรือไม่ ไม่มี DNA ไม่มีเส้นผมของคนอื่นแปลกปลอมเลย การจะสาวถึงตัวคนร้ายได้นั้น หลักฐานนิติเวชวิทยาศาสตร์เท่านั้นที่จะเป็นข้อพิสูจน์ แต่ศพของน้องชมพู่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ส่วนประจักษ์พยานที่เห็นว่าน้องชมพู่ไปกับใคร หรือถูกใครอุ้ม ทำร้าย ทั้งหมดนี่ไม่มีเลย พลตำรวจเอกอชิรวิทย์กล่าว 25 สำหรับตัวลุงพลนั้น โอกาสที่จะเป็นคนจับน้องไปปล่อย นับเวลาเป๊ะๆคือ 22 นาที กล่าวคือ ในวันเกิดเหตุ ลุงพลออกจากบ้านไปหาพระที่วัด ในเวลา 9:45 นาทีก่อนที่จะถึงวัดในเวลา 10:07 นาทีซึ่งในช่วงเวลานี้ ถ้าลุงพลเป็นคนร้ายจริง เขาต้องจับตัวเด็ก จากนั้นเดินเข้าป่า แล้วเอาเด็กไปปล่อยกลางป่า ก่อนจะทำลายหลักฐาน DNA ทั้งหมด แล้วรีบขับรถไปหาพระที่วัด ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี่ทำในช่วงเวลา 22 นาที มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย 26 เมื่อผลการชันสูตรของตำรวจออกมาแบบนั้นทำให้ตัวลุงพลหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้โดนชาวบ้านส่วนหนึ่ง และชาวเน็ตกดดันมาตลอดเกือบ2 เดือน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาสามารถยืนยันตัวเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ได้สำเร็จ คือน้องชมพู่อาจจะถูกใครสักคนอุ้มไปจริง เพียงแต่คนคนนั้นจากหลักฐานเวลาแล้ว จะไม่ใช่ลุงพล 27 คนที่โดนสงสัยมานาน เมื่อหลุดพ้นจากข้อสงสัยทำให้ชาวเน็ตที่อยู่ฝั่งเซฟลุงพล ได้ประกาศชัยชนะ หลายคนระบุว่า ก็มั่นใจแต่แรกอยู่แล้วว่าลุงพลไม่ใช่คนไม่ดี และจากจุดนั้นเป็นต้นมา ความช่วยเหลือต่างๆที่มีให้ลุงพลและป้าแตน ก็หลั่งไหลมาจากทั่วประเทศ 28 ตัวอย่างเช่น บ้านลุงพล แต่เดิมเป็นไม้ไผ่ล้อม หลังคาสังกะสี ก็มีคนจ่ายเงินช่วยทำบ้านใหม่ให้ รวมแล้วมูลค่าราวๆ 300,000 กว่าบาท ซึ่งทั้งหมดที่ได้รับ ลุงพลไม่ได้เปิดรับบริจาคจากใครเลย มีแต่คนไม่รู้จักมามอบให้ ขณะที่คนในชุมชนก็มีสายตาที่เปลี่ยนไปเช่นกัน จากที่เคยสงสัย กลายเป็นว่าเข้าใจมากขึ้น ว่าในช่วง2 เดือนที่ผ่านมา ลุงพลต้องมีความเครียดแค่ไหนจากกระแสสังคม 29 ตั้งแต่รอดพ้นจากข้อสงสัย ลุงพลจึงได้รับความนิยมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากบุคลิกภายนอกที่ดูดีในระดับหนึ่งอยู่แล้ว บวกกับการมีวิถีชีวิตชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ทำให้คนทั่วไปรู้สึกจับต้องได้ นั่นทำให้เขามีฐานแฟนคลับขึ้นมา ทั้งๆที่ไม่ได้มีผลงานใดๆ ถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่อย่างแท้จริง 30 เมื่อลุงพลได้รับความนิยมในท้องถิ่น ก็มีสื่อมวลชนบางสำนัก ประโคมข่าวให้ลุงยิ่งดังขึ้น มีการเปิดเผยสัดส่วนลุงพล สอบถามว่าสนใจจะเดินแบบ ร้องเพลง หรือเข้าวงการบันเทิงหรือไม่ ซึ่งสำหรับคนในสังคมเมือง เอาประเด็นนี้มาเป็นมีมี่ ขบขัน แต่สำหรับคนในพื้นที่ โดยเฉพาะบ้านกกอก มีสายตาคนละแบบ นั่นคือมองลุงพลเป็นฮีโร่ที่ทำให้คนทั้งประเทศสนใจหมู่บ้านเล็กๆนี้ขึ้นมา 31 ลุงพลเปิด YouTube Channel ของตัวเองในชื่อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ในวันที่ 16 สิงหาคม ลงคลิปง่ายๆ ถ่ายทำเอง เพื่อเล่าวิถีชีวิตของตัวเอง เขาถ่ายคลิปกินข้าวเช้า ถ่ายคลิปขับรถไปวัด ถ่ายคลิปพาลูกๆไปเที่ยวทะเลครั้งแรก ถ่ายคลิปลงสระว่ายน้ำครั้งแรก ซึ่งแม้จะไม่มี production อะไรเลย แต่มันกลับถูกจริตของคนจำนวนมาก ในปัจจุบันเทรนด์ YouTube ของความเรียบง่าย และความ real ได้รับความนิยมสูงมาก ผู้คนอยากเห็นวิถีชีวิตของคนทั่วไป ว่าทำอะไร คิดอะไร ไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ แล้วเมื่อลุงพลปล่อยคลิปชีวิตของตัวเองออกมา ก็เลยตอบโจทย์พอดี หลังเปิด YouTube ได้ 15 วัน มียอดคน Subscribe 166,000 คน ขณะที่คลิปลุงพลกินข้าวเช้าป้าแตนถ่าย ความยาว 2 นาที 20 วินาที ทั้งคลิป ไม่มีอะไรเลยนอกจากลุงพลนั่งกินข้าวไข่ดาว มีคนวิวทั้งหมดมากกว่า 900,000 ครั้ง 32 ความดังของลุงพลไม่หยุดแค่นั้น เมื่อจินตหรา พูนลาภ ศิลปินคนดังจับเอาลุงพลมาร้องเพลงพิเศษ เต่างอย ฉบับจินตหรา ฟีทลุงพล โดย MV ปล่อยออกมาในวันที่ 30 สิงหาคม และใช้เวลาแค่ 2 วัน ทะยานขึ้นไปมากกว่า 2 ล้านวิว พร้อมติดอันดับหนึ่งใน top chart ที่มาแรง #OneOnTrending ในประเทศไทย 33 ขณะที่อุ๊บวิริยะ พงษ์อาจหาญ นักปั้นดาราชื่อดัง ได้กล่าวว่าจะนำลุงพลมาเล่นในมิวสิกวิดีโอเพลง คนเดียวในดวงใจ ของธันวาราศีธนู โดยลุงพลจะได้รับค่าตัวสูงถึง 100,000 บาท ต่อการเป็นพระเอก MV ชิ้นนี้ นอกจากนั้นยังมีข่าวลือว่า ลุงพลได้รับการติดต่อจากสินค้าหลายชนิด ให้เป็นพรีเซนเตอร์ ขณะที่ในสถานการณ์ล่าสุด เรื่องคดีความก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่า น้องชมพู่ขึ้นไปที่ป่าได้อย่างไร เดินไปเองหรือมีคนพาไป แต่ด้วยความที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนทำให้คดีอาจจะถูกยุติชั่วคราว โกศลวัฒน์ อินทุจันยง รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวว่า เมื่อพนักงานสอบสวน ระบุว่าการตายไม่เกิดจากการกระทำผิดทางอาญา เช่นขาดน้ำ ขาดอาหาร ร่างกายไม่มีร่องรอยบาดแผล อัยการจะตรวจสำนวนแล้วส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พิจารณาเห็นชอบในการยุติคดี จนกว่าจะมีหลักฐานใหม่ โดยคดีนี้มีอายุความ 20 ปี กับข้อความทั้งหมดที่ได้กล่าวมา เราในฐานะประชาชนที่เฝ้าติดตามคดีนี้มานานกว่า 4 เดือน ก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำความยุติธรรมมาสู่เหยื่ออย่างน้องชมพู่ ที่ไม่มีสิทธิ์ลุกขึ้นมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตนเอง และลุงพล ซึ่งเป็นเหยื่อทางสังคมที่คนตราหน้าว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยจากปากของแม่น้องชมพู่ ซึ่งเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน แต่อย่างไรก็ดี เรื่องราวนี้จะจบอย่างไร เราต้องตามจิก และตามบี้ให้ถึงที่สุด อย่าปล่อยให้ความอยุติธรรมกลืนกินความยุติธรรมลงไปได้ ขอบคุณค่ะ